วันนี้เป็นวันอะไรมีแต่คนแกล้ง
แบบนี้ต้องจี้เอว
ขอดีดมะกอกหน่อยค่ะ ขอดีดหน่อยค่ะ
ทำไมฉันต้องเชื่อเธอเนี่ย
1
โอ๊ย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 
2 3 4 5 เพื่อความสะแก่ใจ
โอ๊ย
เฮ้ยพวกเราครูส้มจี๊ดยืนอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ยังมีแผนแกล้งครูเหรอ
ถือว่ารู้จักกันดี มีใครอยากแกล้งครูบ้าง เอาตามมาสิ
วันนี้เป็นเวรยืนเฝ้าหน้าโรงเรียนของครูส้มจี๊ดใครมาสายจะหักคะแนนความประพฤติให้หมด
มันจะดีนะน้องเป็ด
เดี๋ยว มันจะดีหรอไม่ใช่หรอ
มันจะดีนะถูกแล้ว
เด็กพวกนี้ชอบแกล้งครู เดี๋ยวเราหาโอกาสบ้าง เอ้ยพูดอะไรยำโล อย่าแกล้งครูเลยนะ
ชอบแซวเราดีนักเจอแน่
อากาศดีจริงๆเลย
สวัสดีค่ะครูส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเดียวไม่ต้องแตะเนื้อต้องตัวก็ได้นางเป็ด
พวกเราเริ่ม
เริ่มอะไรยายเทนนิส เฮ้ยตกใจเด็กชายติน เล่นอะไรกันเนี่ย อุ้ยแมงสาบอุ้ยไหนไหนไหน
ไม่มีหรอกครับหยอกหยอก
อะไรของเธอเนี่ยเด็กชายกาย เล่นอะไรเนี่ยเด็กชายกายไม่รู้เรื่องเลย
เลือด เลือด เลือดแฮ่ระวังตัวอ๋อโอ้ใจดี
ขอโทษครูตกใจเธอชอบตก
โอ้โห ตั้งใจเปล่าเนี่ย
เธอรู้ไหมว่าทำไมวันนี้มีแต่คนแกล้งครู
ไม่บอกปล่อยให้งงไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปก่อนดิ แกล้งอะไรอ่ะ เอาดีเร็วๆ แบบนี้ต้องจี้เอว หยุดค่ะ จะขออะไรนานๆ ทีเดียวก็เจ็บแล้ว
แล้วเธอมาแกล้งฉันทำไม
พวกคุณสั่ง
ไม่เห็นมีใครเลย ไหน ไม่เห็นมี
อ้าว หายไปไหนเบิร์ด
หรือแว่นครูมัว ไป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 เข้าโรงเรียนได้แล้ว เอ๊ะโดนแกล้งอีกแล้วมันน่าแปลกจริงๆ
ต่อไปใครอะเองว่าไงปุกกี้
เฮ้ยลืมล้อปุกกี้จะแกล้งอะไรอ่ะ ปุกกี้เป็นคนดี คิดออกแล้ว
วันนี้เป็นวันอะไรมีแต่คนแกล้ง
อ้ายว้ายตายแล้ว ครูต้องหันไปทางนู้นสิคะ หนูสะกิดฝั่งนู้นน่ะ
ถ้าหันฝั่งโน้นจะเห็นเธอไหมเยพุกเก้
เข้ากันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ปัดโทอะไรกันนะกันหนา
ว้ายปุกกี้เล่นไปแล้วแผนนี้เพิ่งจะคิดออก อะไร เฮ้ยแกล้งกันซื่อๆตรงๆนี่แหละไป สวัสดีค่ะครู
สวัสดีมีอะไรริ้วล้อ
ขอดีดมะกอกหน่อยค่ะ ขอดีดหน่อยค่ะ
ทำไมฉันต้องเชื่อเธอเนี่ย
1
โอ๊ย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 
2 3 4 5 เพื่อความสะแก่ใจ
โอ๊ยทำอะไรของเธอเนี่ยดีฉันทำไมเจ็บ
เพื่อความสะใจแล้วก็ไม่ผิดด้วยค่ะ
สะใจยังไงเราไม่ผิดยังไง
ก็ป้ายติดข้างหลังครัวค่ะ
อะไร เชิญแกล้งฟรีฝีมือใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะน่าจะเป็นฝีมือนางเป็ดค่ะ
นี่ขนาดเธอไม่รู้นะบอกชื่อเพื่อนถูกเป๊ะเลย
ครูคะขอท่ามะกอกค่ะ
โอ๊ย
สวัสดีค่ะไปก่อนนะคะ
โอ้ยดังป๊อเลยแล้วเราจะยื่นมือให้มันดีดทำไมเนี่ยแล้วจะยืนรออะไรล่ะตามไปจัดการพวกมันสิ เช้ามาเด็กๆเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ แม่โทรมาทำไมเนี่ยสวัสดีค่ะแม่โทรมามีอะไรหรือเปล่าคะโอ้โหก็บอกว่าหนูไม่กินทุเรียนมันเหม็น ทุเรียนถ้าแม่อยากกินก็ซื้อมาเลยค่ะ
สวัสดีครับครูส้มจี๊ด
งั้นแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูทำงานแล้ว
เฮ้ยหอมครูส้มจี๊ดชอบกินทุเรียนเนาะว่าไงตอบหน่อยดิ หูตึงแคะขี้หูบ้างอะเอ้าก็แค่ถาม
มาหาครูมีธุระอะไรหรือเปล่าคะทำไมถึงไม่เข้าห้องเรียน
พวกเราสองคนจะมาถามว่ามีอะไรให้ช่วยยกไปไหมครับ อ้วนเอาหน้าเลยนะ หอม
อ๋อไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจัดการเองครับ
ครับขอบคุณครับ
เออมีน้ำใจดีแฮะเด็กพวกนี้
นี่เองนั่งโต๊ะริ้วล้อเลยชอบแกล้งเพื่อนเหรอ
นี่พวกเธอเรารู้แล้วครูส้มจี๊ดชอบกินอะไร
กินอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
สรุปครูส้มจี๊ดชอบกินอะไร ปุกกี้รู้แล้วครูส้มจี๊ดชอบกินมะม่วง
มั่วดิฟังมากับหูครูเขาจะกินทุเรียนเราได้ยินเต็มๆสองหูเลยนะสองที่ไหนสี่รวมเราด้วย
เฮ้ยครูส้มจี๊ดเกลียดทุเรียน
ปุกกี้สรุปครูส้มจี๊ดเขาเกลียดทุเรียนใช่ไหม
ก็ใช่เลยดิวันนั้นนะโบนัสเอามากินโดนด่าเลย
หัวเราะแบบนี้มีแผนชั่วเหรอ
ใช่ไหม ยังไม่เลิกนิสัยเก่าเหรอหัวหน้าบะหมี่
เอ้ย จะซื้อมะม่วงไปฝากครูเขา
คนดีขนาดนั้นเลย
อ้วนเราเตรียมมาให้แล้ว นี่หมอนทองเลยนะอ้วนไม่ใช่ถูกถูก
ทำไมใจดีแปลก
นั่นน่ะดิแต่ครูก็ชอบทุเรียนไม่เป็นไรหรอก นี่เอาไปให้ครูเขาซะจะได้คะแนนเพิ่ม
ๆยำโลหัวเราะแหละ
วันก่อนมาสายแค่30 วิหักคะแนนเราแบบนี้ต้องเจอ อ้วนรีบเอาไปให้สิครูเขารออยู่
ขอบใจนะยำโลไปขอ เอาครูส้มจีนไม่อยู่วางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันอุ้ยว่าจะมาทำคะแนนสักหน่อย
อ้วนเปิดถุงด้วยดิเดี๋ยวครูคงมองไม่เห็น
เออรู้แล้วรู้แล้วนี่เลยเห็นชัดๆไปเข้าห้องกัน
โอ้ยเจอแดดแล้วเวียนหัว กลิ่นนี้ที่คุ้นเคยใครเอาทุเรียนมากินเนี่ยโอ้ยเหม็น เจอแล้วต้นตอเกลียดมากเลยทุเรียนอีใครเอามาไว้เนี่ย ลงไปอยู่ในถุงซะต้องเป็นนางเป็ดและริ้วล้อแน่เลยแกล้งเราใครก็ได้เอาทุเรียนออกไปที อีเหม็นมากเลย
สวัสดีค่ะคุณครูส้มจี๊ดโวยวายอะไรคะ
นางเป็ดแอนเฟนนะสิเอาทุเรียนมาแกล้งครู
เฮ้ยร้ายจริงๆเลยสองตัวเนี้ยเดี๋ยวหนูเอาออกไปให้เองค่ะ
เออเอาไปกินทีพุกกี้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูปอกมาแบ่ง
แน่ยังจะมาแกล้งครูอีกไปไปไป คนเหม็นเขาเหม็นจริงๆนะคะท่านผู้ชม
สำเร็จ
นี่น้องสามช่วงเนี้ยผลงานเองอะไม่ได้เรื่องเลยนะ
แล้วจะให้ทำอะไรอ่ะ
เองต้องพิสูจน์ตัวเอง
พิสูจน์ไงอ่ะข้าเป็นใคร นางเป็ดเฮ้ยหัวหน้าเด็เองเห็นไหมครูส้มจี๊ดอะด่าข้าทุกวี่ทุกวันไม่เห็นเองทำอะไรเลย
ก็เองโง่ไงทำให้เขาด่า
เดี๋ยวสั่งปลด
เฮ้ยเองต้องหาอะไรทำสักอย่าง
เข้าใจไหม ได้ค่ะรับคำบัญชา ปุกกี้มีเรื่องวานให้ช่วยหน่อยสิเรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำการบ้านยังทำไม่เสร็จเลย ฝากเอาข้าวต้มให้ครูส้มจี๊ดหน่อยนะ
แล้วไม่ไม่ให้เองอ่ะ
ก็บอกว่าการบ้านยังไม่เสร็จ เดี๋ยวส่งครูไม่ทัน ไม่เป็นห่วงครูเหรอ ครูเขาเจ็บคอ เขาจะได้กินข้าวต้มร้อนๆกับไข่เค็ม
แก๊งสไปซี่นี่ก็ยังดีนะ ที่มีเองพอมีความคิดดีๆอยู่บ้าง
ก็ใช่นะสิ ฝากด้วยนะทำการบ้านก่อน
เออ ได้ได้
ขอบคุณนะ
ดีนะที่มันไม่ได้ไปชั่วตามนางเป็ดแอนลิ่วล้อ
โอ้ยเช้านี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ครูส้มจี๊ดขา
มีอะไรเยปุกกี้
ยังไม่ได้กินดีแล้วค่ะ เพราะหนูมีข้าวต้มกับไข่เค็ม
ไข่เค็มเจ้านี้แน่เลยครูรู้จัก ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
เพลงอะไรอะคะ
ปุกกี้เธอไม่ in trend เลยนะ ไม่ธรรมดาจุ๊บไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจุ๊บไม่ธรรมดา
กินเถอะค่ะ อย่ามัวแต่จุกกรูเดี๋ยวมันเย็นหมด ขอบใจจ้ะ ได้คะแนนเต็มๆละวันนี้
ขอบใจนะที่ยังเป็นห่วงครู
ยินดีมากเลยค่ะ
ครูชอบมากเลยข้าวต้มกุ้ยกับไข่เค็ม
เดี๋ยวหนูช่วยแกะถุงนะคะ ครูจะได้กินอย่างสะดวกสะดวก อ่ะ เลือกเลยค่ะ จะเอาใบไหน
ดูนะเยปุกกี้ไข่เค็มต้องต่อหากัน เบาเบาเบาหน่อยเดี๋ยวไข่มันจะแตก ใครเอาไข่ดิบมาให้ครูกินเนี่ย
วายตายแล้ว
ไอ้เดี๋ยวนี่ปุกกี้เธอแกล้งครูเหรอฮะ
เปล่า
เปล่าอะไรเห็นอยู่เนี่ยนี่มันไข่อะไร
ไข่เค็มค่ะ
ไข่เค็มอะไร เป็นยังไงไข่เค็มไม่ล่าเหลวขนาดนี้ฮะหมายความว่ายังไง
วายตายแล้วรอบสองใหญ่ลิต้าค่ะ
ยังจะไปโทษเพื่อนอีก
ว่าแล้วมันใจดีแปลกๆค่ะท่านผู้ชม เป็นแผนให้ปุกกี้โดนด่า หนูไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
ยังอีกทุกวันนี้เขาพิสูจน์ด้วยหลักฐานฉันจะหักคะแนนพฤติกรรมเธอให้หมดเลย
อย่านะคะ หนูไม่ได้ทำ
ยังจะพูดอีกรับไปเลยไข่เค็มของเธอไม่ธรรมดา
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ยังอีก เดี๋ยวฉันจะไปล้างมือและจะมาตัดคะแนนพฤติกรรมเธอ
อย่านะคะ
จำไว้เลยนะยายปุกกี้แสบจริงๆ
โดนตัดคะแนนโดนตัดคะแนน สามสาวสไปซี่แบบนี้ต้องเจอกัน เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
แผนแกล้งครูใหม่ตอนที่ 4 เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นนะคะ
นะจ๊ะห้ามลอกเลียนแบบ
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
โบนัสดินมาเกาะครูส้มจี๊ดกี่ที
กี่ทีอะ
นั่นน่ะสิ
แต่ก็ไม่ควรแกล้งครูนะคะจำเอาไว้
เหรอ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ